ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกระหว่างเสี่ยวเหยียนกับฟานเหล่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าเนื้อหาตรงนี้นะมันต่อออกมาจากตัวอย่างตอนที่ 36 ดังนั้นผมเลยเอามา spoil เอามาขยี้ให้ฟังกันแล้วกัน แต่ก่อนที่เราจะไปขยี้เราไปรู้ก่อนว่าความแค้นระหว่างสองคนนี้เขาเกิดขึ้นมาได้ยังไง ระหว่างฟานเหล่ากับเสี่ยวเหยียน ย้อนกลับไปในสมัยนะที่เสี่ยวเหยียนเยื้องย่างเข้าสู่แดนอันธการเป็นครั้งแรก ในตอนนั้นเสี่ยวเหยียนของเรานะครับได้มีการเข้าร่วมงานประมูลจากพรรค8สำนักหรือพรรค8ประตูนะครับแล้วแต่ว่าใครจะแปลในเวอร์ชั่นไหนแล้วกัน ตรงนี้ก็เป็นความรู้นะครับที่คนมาคอมเมนต์ให้แล้วกันนะครับ มีเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยคอมเมนต์บอกว่ามันสามารถใช้คำว่า8สำนักก็ได้ หรือ8ประตูก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ แต่เขาบอกใช้8ประตูจะดีกว่า อ่ะไปเริ่มกันเลยครับ คือในสมัยตอนนั้นเนี่ยเซียวเหยียนได้เข้ามาร่วมในงานประมูลนะครับของพรรค8สำนัก แล้วหลังจาก ที่เซียวเหยียนของเราได้ทำการนะครับ เข้าไปประมูลแล้วเซียวเหยียนต้องการชิ้นส่วนแผนที่แต่ฟานหลินนะครับซึ่งเป็นลูกชายของฟานเหล่าเนี่ยเกิดอาการแบบกวนตีนไง ประมูลแข่งกับเซียวเหยียนไป สุดท้ายนะครับถูกเซียวเหยียนตามไปฆ่าเพื่อชิงของมาได้สำเร็จ หลังจากเซียวเหยียนชิงของมาแล้ว ฟานหลิงตายแล้ว ฟานเหล่าผู้เป็นพ่อนะครับที่วางแผนจะปล้นชิง เคล็ดวิชาวางแผนในปล้นชิงนะครับยามังกรพิศวงหยินหยางเนี่ยจากคนอื่น กลับต้องมาพบว่าลูกชายตัวเองนะครับกลับตายของก็หายไป และตัวเขาเนี่ยเครียดแค้นมากแล้วก็หาว่าใครเป็นคนฆ่าลูกชาย แต่ในความทรงจำครั้งสุดท้ายของลูกชายนะครับ โดยที่ดึงออกมาเนี่ย มันกลับเป็นคนในผ้าคลุม ที่มีเปลวเพลิงเป็นสีฟ้านะหรือว่าเป็นเปลวเพลิงที่เกิดจากเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพก็คือเป็นเปลวเพลิงนั่นแหละนะและไอ้เคล็ดวิชาที่เสี่ยวเหยียนใช้เนี่ยก็คือเคล็ดวิชานะครับ อัคคีฟ้าสามจำแรง ก็เลยทำให้ฟานเหล่าจดจำท่าตรงนี้ได้ และวิธีการใช้นะครับ สุดท้ายเนี่ยฟานเหล่าก็ตามตัวไปเจอจนได้ครับ ก็คือเสี่ยวเหยียนนั่นเอง ตอนเสี่ยวเหยียนนะครับใช้พลังอยู่ที่โรงเรียนเจียนหนาส่วนในเนี่ยเสี่ยวเหยียนได้ บังเอิญใช้ไอ้ธาตุที่ตรงกันพอดี พอฟานเหล่าเนี่ยเห็นปุ๊บนะครับฟานเหล่าก็จำได้ว่าไอ้นี่มันเป็นคนฆ่าลูกเขาเองเขาก็เลยด่าเสี่ยวเหยียนว่าไอ้เด็กเวรเอาชีวิตลูกข้าคืนมา แต่เสี่ยวเหยียนเองนะครับก็ไม่ได้มีการตอบสนองอะไรมากนัก แล้วหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ถูกฟานเหล่าจับพยายามจะฆ่าตายครับ แต่เสี่ยวเหยียนเนี่ยกลับรอดชีวิตแล้วออกมาได้ เสี่ยวเหยียนพูดกับฟานเหล่าเป็นทำนองว่าแต่แก ลูกแกตายเนี่ยแกจะมาโทษข้าไม่ได้นะตอนที่ลูกแกฆ่าคนอื่นเนี่ย คนอื่นเขาจะไม่มาโวยวายอะไรกับแกเลยนะเป็นทำนองเหมือนว่าในแดนทางการการฆ่ากันเนี่ยมันคือเรื่องปกติ ดังนั้นเนี่ยพอลูกตัวเองตายจะมาโวยวายหาความรับผิดชอบมันเป็นไปไม่ได้ ก็มีการปะทะคารมกัน ส่วนฟานเราก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกันนะครับลูกคนอื่นตายเนี่ยช่างมันแต่ลูกเขาตายไม่ได้ สุดท้ายก็เกิดการปะทะกันนะระหว่างฟานเหล่ากับเซียวเหยียนฟานเหล่าบอกการจะฆ่าเซียวเหยียนนั้นมันเหมือนการบีบวี่มดตัวหนึ่งเท่านั้น แต่แน่นอนครับระดับเซียวเหยียนเราก็ตอบกลับไปเหมือนกันว่า การจะฆ่าข้ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแล้วเจ้าก็ไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรจะมาสามารถฆ่าข้าได้ คุณสมบัติของฟานเหล่าเนี่ยเป็นทำนองว่ายังไม่มากพอจะสามารถสู้กับเสี่ยวเหยียนได้นะหรือว่าฆ่าเขาให้ตายได้นั่นเอง ฟานเหล่าเองก็งัดทุกวิชานะไม่ว่าเป็นวิชากือหนักวิชากือโลหิตวิชาตาโลหิตวิชาอาณาเขตนะหรือทะเลโลหิตคือจัดมาทุกรูปแบบทุกขบวนนะถ้าเพื่อจะสู้กับเสี่ยวเหยียนแต่เสี่ยวเหยียนตอนนี้อย่างที่รู้ครับว่ายังไม่ได้ใช้พลังของเยาเฉินก็เลยยังสามารถสู้ไม่ได้เต็มที่ ในตอนที่เสี่ยวเหยียนปะทะนะครับกับทางด้านฟานเหล่าเนี่ย ก็มีคนนะครับ คนอื่นมาช่วยเหมือนกันซึ่งเหล่าบรรดานักเรียนเหล่านี้เป็นนักเรียนที่เรียกว่าโดดเด่นที่สุดในโรงเรียนเจียนหนันส่วนในอย่างเช่นนะครับจือเหยียนเนี่ยก็เข้ามาร่วมในศึกดังกล่าวนะมาช่วยทางด้านเสี่ยวเหยียน สู้กับฟานเหล่าเหมือนกันฟานเหล่าบอกไอ้พวกมดปลวกธรรมดาระดับกษัตริย์เนี่ยจะมาสู้กับเขามันเนี่ยยังไม่เก่งนะครับยังไม่พอ แต่จือเหยียนก็บอกว่าเหม็นเน่าเหลือเกินนะปากเหม็นเหลือเกินอะไรประมาณนั้นเป็นทำนองเหมือนว่าจะพูดอะไรนักหนาเนี่ยรำคาญอ่ะจะสู้ก็สู้แค่นั้นเองเป็นทำนองเหมือนกวนตีนนะครับมาแบบเต็มร้อยเลยในภาษาของนาง นางก็เลยทำการต่อสู้นะครับส่วนฟานเหล่าด้วยความที่ว่า พลังของจือเหยียนเนี่ยมันมากกว่าระดับกษัตริย์ทั่วไปไงระดับจักรพรรดิบางคนโดนไปเนี่ยก็หมอบกระแตแต้แวบได้เหมือนกัน จือเหยียนก็ไล่ต่อยไปเรื่อยฟานเหล่าก็ไล่หลบนะพยายามใช้เคล็ดวิชาต่างๆโลหิตของตัวเองเนี่ยแจกจ่ายไปแต่ก็ไม่โดน แต่ก็ทำอะไรจือเหยียนได้ไม่ค่อยมากนักครับ ในตอนจือเหยียนกำลังสู้แบบติดพันนะแล้วเริ่มแบบแพ้เหมือนกันนะเพราะเนื่องจากว่าระดับมันต่างกันเนาะก็ แน่นอนแหละความต่างมันเห็นกันชัดเกินไปสุดท้ายนะครับจะมีอีก2คนที่เข้ามาช่วยเหรอก็คือทางด้านของหลินซิวหยางนะครับกับทางด้านหลิวชิงทั้งสองใช้เคล็ดไม้ตายทั้งคู่นะเป็นเคล็ดไม้ตายของหนึ่งกระบี่ ของหลิวชิงส่วนหลิวซิวหยางเนี่ย ก็ใช้เหมือนกันนะครับใช้เป็นหอกของเขา ก็คือทำการนะครับหนึ่งหอกของเขาเนี่ยถล่มกันแบบเต็มที่เลยแต่เคล็ดวิชาทั้งสองอย่างนะครับกลับทำให้เคล็ดวิชาของฟานเหล่าเนี่ยแค่สลายหรือหักล้างกันไปเท่านั้น หลังจากการหักล้างกันเสร็จนะครับต่อไปจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเพราะเนื่องจากว่า ทางเสี่ยวเหยียนนะครับได้ยืมพลังจากเยาเฉินแล้ว เสี่ยวเหยียนของเราเนี่ยได้ยืมพลังจากเยาเฉินนะครับในตอนที่ยืมพลังมานั้นเสี่ยวเหยียนโคตร OP เลยนะจริงๆคือแบบเสี่ยวเหยียนเนี่ยโหดมากๆพอพลังเสี่ยวเหยียนเพิ่มขึ้นนะครับทางด้านจือเหยียนก็มีการพูดกลับมาเหมือนกัน ทางด้านจือเหยียนถามว่าเสี่ยวเหยียนเจ้าไปกินยาเมล็ดอะไรมาเนี่ยทำไมพลังถึงได้แกร่งกล้ามากขนาดนี้ถ้ามีเนี่ยกรุณาแบ่งมาให้สักเม็ดได้หรือไม่ นะครับตรงนี้ แล้วฟานเหล่าเองตอนนั้นใช้เป็นทะเลโลหิตนะครับที่แบบทะเลโลหิตใครที่อยู่ในทะเลโลหิตนี้เนี่ยจะโดนสูบโลหิตออกไปเสี่ยวเหยียนบอกว่ามันรำคาญอ่ะเป่าแม่งทิ้งเลยปังเขาเผาทะเลโลหิตตรงนี้นะมอดดับไปเลยทันที หลังจากทะเลโลหิตเนี่ยหายแห้งเหือดไปหมดแล้วนะครับ ฟานเหล่าก็เริ่มต้องใช้เคล็ดวิชาต่างๆนานาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเคล็ดวิชาแปรผันโลหิตเคล็ดวิชากลืนกินโลหิตของตัวเองนะครับออกมาสู้กับเสี่ยวเหยียนอย่างเต็มความสามารถ หลายๆคนนะเริ่มเห็นศึกในตรงนี้เนี่ยเดือดดาลขึ้นหนึ่งในนั้นก็คือนะทางด้านของหานเฟิงหานเฟิงพอเห็นว่าเสี่ยวเหยียนมีไฟพิเศษตัวเขาเริ่มนะ บอกว่าเฮ้ยรอบนี้เนี่ยโชคดีจังมาโรงเรียนเจียนนันรอบที่2กลับสามารถเจอไฟพิเศษถึง2ชนิดมันโชคดีอะไรแบบนี้เดี๋ยวต้องไปหาประวัติเจ้าเด็กนี่แล้วหาเวลาเนี่ยไปทำการลักพาตัวมาให้ได้ นะเพราะเนื่องจากว่าถ้าได้ไฟพิเศษ2ชนิดบวกกับเคล็ดวิชาเผาไหม้ที่เขาได้ศึกษามาแบบกระจิกริดนะครับหรือว่าได้แค่1/4นะ เอามารวมกันเขาจะมีระดับพลังที่สามารถสู้กับอาจารย์ใหญ่หรือผอ.ของโรงเรียนเจียนหนันได้ถึงผอ.โรงเรียนเจียนหนันกลับมาเขาก็ไม่ต้องกลัวเกิดความโลภขึ้นมาไงตอนนี้ แน่นอนว่าคู่ต่อสู้นะของ หานเฟิงเนี่ยไม่ใช่ใครอื่นครับเป็นหูเฉียนนะหูเฉียนรับหน้าที่ปะทะกับหานเฟิงในตอนนี้เอง หานเฟิงคิดในใจบอกว่าตอนนี้ตัวเองนะได้สิ่งที่เขาต้องการแน่นอนแล้วก็คือไฟพิเศษ ซึ่งวิธีการเอาไฟพิเศษออกมาจากของคนอื่นมันมี2วิธีครับ1คือการสืบทอดดังกล่าวก็สืบทอดรุ่นต่อรุ่นมานะครับนั่นเองส่วนวิธีที่2คือการทำให้คนที่ นับครอบครองไฟพิเศษไม่สามารถขัดขืนได้แล้วดึงไฟพิเศษออกจากร่างมาวิธีนี้จะเป็นวิธีที่โหดร้ายมากและทำร้ายนะจนคนดังกล่าวเนี่ย ตายไปในไม่ช้านี้ นั่นเองและหานเฟิงเองก็คงจะใช้ วิธีที่2อย่างแน่นอนนะครับในการเอาไฟวิเศษออกจากร่างเสี่ยวเหยียนเหล่า หลังจากการปะทะนับเกิดขึ้นแล้วพวกทั้ง3คนไม่ว่าจะเป็นจือเหยียนหลินซิวหยางและหลิวชิงเริ่มพ่ายแพ้ออกไป เสี่ยวเหยียนของเรานะครับได้กลับมาในแบบเวอร์ชันที่โคตร OP แล้วเอาชนะนะครับ ถามว่าเอาชนะเลยเบ็ดเสร็จไหมก็ไม่นะครับเป็นการปะทะสุดยอดวิชากันเสี่ยวเหยียนใช้เคล็ดวิชาเพลิงกระจายเขมือบขึ้นในการปะทะกับสุดยอดเคล็ดวิชานะครับโลหิตของฟานเหล่า นะครับโดนเคล็ดวิชาเพลิงกระจายเขมือบขึ้นที่มีพลังของไฟวิเศษผสมอยู่ด้วยสุดท้ายฟานเหล่าที่ว่าแน่นะครับก็แทบจะสะบักสะบอมถึงแม้ว่าจะ เอาชีวิตรอดมาได้แต่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเริ่มมีความ เนี่ยกลัวต่อเสี่ยวเหยียนมากขึ้นว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงสามารถควบคุมไฟวิเศษได้ช่ำชองและสามารถมีพลังต่อสู้ได้ถึงระดับนี้ เนี่ยแหละครับคือเหตุผลนี่คือฉากฉากหนึ่งหรือจะเรียกว่าเป็นบทบทหนึ่งก็ได้ที่เสี่ยวเหยียนปะทะกับฟานเหล่าและสามารถเอาชนะในยกแรกมาได้นะครับโดยการท้ายฟานเหล่าบาดเจ็บสาหัสในทันทีเสี่ยวเหยียนใช้พลังของเหยาเฉินในเพิ่มพลังให้กับตัวเองนั่นเองนะจ๊ะนะ อ่ะโอเคครับตรงนี้ผมก็ทำให้แล้วนะครับนะชอบไม่ชอบแล้วแต่ท่านเลยนะครับขอบคุณมากครับ